สวัสดีครับผมสวัสดีที่สุขุสุคนครับเนาะเมื่อในแอดกติมาตามสาวลาวพัฒนาของปู่สมดีเนาะครับเนาะงวดที่แล้วก็เขา หกสามสามหกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมห้องก็มาตามกันต่อเนาะครับเนาะ อันนี้ฝนกระตกนะครับท่านผู้ชม โอ้ฝนมา
ก็เป็นหยัง เสียงปูปูแต่ว่าเห็นมือปูเขียนไว้แบบโอเคแล้ว
<laughs>
อืม
น่าเนาะปูเนาะ
เบิ่งแต่ตัวเลขเอา ฝนตก
แห้ง
ทั้งล่มพร้อม
สาวเล่าวนี่ข้าฝนมาพร้อมบ่
หน้าแปด
ครับผม
กค
แปดกค
หกห้า
ครับผม
ผมก็ได้แล้วที่ข้อหาพญาเพชรจันทร์พญาเพชรมาเกอร์
ก็ครับผม
เจ้าจะพ่อมาเด้อฉันบอกเพชรปวดหัวอยู่ตรงนี้ฉันกำลัง ใส่ใส่สมองอยู่ฉัน เลขติดบนราง
ครับผม
ต้องต้องสายฝนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ศูนย์ หนึ่ง
ครับศูนย์หนึ่ง
สองแตกเป็นแตกกัน ตกสายฝนนี่กัน เมื่อเรียกว่ากันฝนตกนี่ว่าเจ้ามือว่ามีมัง ว่ามีมังลีหรอก
ครับผม
เจ็ดเจ็ดฉันคือจัง เมื่อเรียกว่าฝนตกนี่ว่าเจ้ามือเปียกเป็นตะไน
ครับผม
วิ่ง
เลขหลักบนล่างมีหนึ่ง มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีหกมีเจ็ดมีแปดได้พี่น้องครับผม
ศูนย์แปด
วิ่งศูนย์กับแปดนะปู เด่นที่ศูนย์ รองแปด นะครับคือวิ่ง
บน
หาวิ่งบนครับผม
ครับครู
ครับจับคู่
หนึ่งศูนย์
ครับผม
หนึ่งหก
หนึ่งศูนย์หนึ่งหก
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด ครับผม
ศูนย์แปด แปด สองแปด
ครับ
เจ็ดแปด
ครับผม
แปดหนึ่ง แบบหนึ่ง วิ่ง
วิ่งล่างบ่ครับปู
วิ่งล่างวิ่งสองอย่างก็ได้มันต้อง
บนล่างไว้เนาะปูเนาะ
วิ่งบนล่างไปเลย
ครับผม
หนึ่ง ศูนย์
วิ่งหนึ่งกับศูนย์
หนึ่ง
เด่นที่หนึ่ง ครับผม เด่นที่หนึ่งรองศูนย์
อะไรเรื่อง เลขเด่นตรง
ศูนย์แปด
แปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ ล่าง หนึ่งบน เด่นร่อง อันนี้ร่อง
ครับผม
ตัวนี้กัน เลขสามตัว สามตัว สอง หนึ่งศูนย์ เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่ง ศูนย์แปด ตัวกันนี่แล้วมันมีตัวเด่น
ครับซ้ำกันมาปู
สำคัญมากเลย
ครับผม โลโก้ของปูกันพี่น้อง ฟังเสียงบ่ชัดเจนเพราะว่าฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ
ฝนจะตกครับพี่
เบิ่งเอาแต่ตัวเลขก็พอ
แจกเป็นแจกได้ชุดนี่
ครับแจกเป็นแจกของปูถ้าฝนตกสิ
งานฝนตก ขันเมื่อได้ฝนฟ้ากึมๆนี่ไว้ระวังให้ดีเจ้ามือ
ครับผม
ฟ้าครึ้มฝนตก นี่ปล่อยสิฝนตกแห้งกว่านี่ระวังให้ดีเจ้ามือ
ครับผม
โอ้ยมันเงียบหลังงานนี่ อ่า เด็กใส่จังไม่ตัดดีๆกัน
ครับผม
นั่งตัดมาท่านแล้วนี่ได้เฮ็ดอยู่บางหนึ่งหันมาท่านตัดออกอยู่
เอามาได้ตัดบ่ปู โอ้ว่าจะไม่ปูตัดเอามือนี้มัน
ว่าว่าท่านได้ เออเอาก็ท่านได้
อ่ะพี่น้องซี่ท่านครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อ
เอากะทิหอบไห้หมดเลย
หลังจาก อ่ะ
คันที่เอาหอบไห้ซึ่งท่านตัดเอาไปหมดเลยสามสิบสองคู่
กำลัง กำลังเสียนี่ฝนตกเศร้าพอดีนะพี่น้อง
สามสิบ สามสิบสองคู่กลับหมดดิล่ะ แต่ว่าออกแน่นอนนี่นี่สามสิบสองคู่
อ่ะ ลาวพัฒนาของปู่สมด
อาจจะทั้งทั้งบนทั้งีล่าง
นะครับผม ปู่สมดีให้ลาวพัฒนามา กันต่อเนื่องนะพี่น้องชมหลังจาก
เอาแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้แอดกันลอกมาแล้วเนาะครับเนาะของปู่สมดีงวดที่แล้วก็ ปู่ก็เลขรูดกับเขาเนาะครับหกเนาะครับท่านผู้ชมจับคู่ก็ ปู่ก็ให้หกสามมันออกสามหกเนาะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเขาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่คือลาวพัฒนาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ของปู่สมดีนะครับเด้อ ปู่ก็จับ วิ่งลูดบนในวิ่งลูดศูนย์ วิ่งรูดศูนย์กับแปดนะครับเด้อวิ่งรูดศูนย์กับแปดจับคู่หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดนะครับท่านผู้ชมสองแปด เจ็ดแปดแปดหนึ่งนะครับเนาะ เน้นที่หนึ่งศูนย์ ศูนย์แปดนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แล้วพอดีกับมันเจ้าลงมาไหม
วิ่งรูดล่างนะครับเด้อวิ่งรูดล่างเนี่ยคือหนึ่งกับศูนย์นะครับเนาะวิ่งรูดล่างหนึ่งกับศูนย์นะครับเนาะ
ไปกับมันเจ้า
ส่วนสามตัวเนี่ยก็มี
มาฮัด
สองหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งแปดศูนย์นะครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับผมมากระจัดขัดกระพานนะครับเนาะ
เอา
ตั้งซองกับนำเสนอเป็นแค่แนวทาง
ไก่คนไม่พูดว่าสั่งไก่
มากระตามมากระพานได้เนาะครับท่านผู้ชม แอดกระคอยท่านผู้ชมโชคโชคมันมันรวยเรื่องแห้งเนาะครับเนาะงวดวันที่แปดกรกฎาคมหกห้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ รวยรวยเฮงเฮงกันทั่วหน้านะครับเด้อ
ว่าดีแล้ว ต้องเอาเรื่องอะไร สามคนนี้คือ